Hi ทุกคน
เฮ้ยลิซี่ในมือแกใส่อะไรอะฮะ
iPhone สิบสอง แล้วไม่ใช่ iPhone สิบสอง ธรรมดานะ iPhone สิบสอง Pro Max
เอ้ย
ไม่เหมือนมือถือใครบางคนหรอก ทั้งเก่า ทั้งถูก
ทั้งเก่าและถูก
แค่จับยังไม่อยากจับเลยสกปรก
แกไปนั่งนอกห้องเลยได้ไหมเหม็น มือถือก็เก่า
เกดวันนี้ก็แบบหน้าแบบเป็นตูดอยู่ทั้งวันเลยเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนคนนี้เนี่ย
Hi ทุกคน
เฮ้ยลิซี่มาเล่นเกมกันเฮ้ยในมือแกใส่อะไรอะฮะถืออะไรอยู่ฮะ
iPhone สิบสอง แล้วไม่ใช่ iPhone สิบสอง ธรรมดานะ iPhone สิบสอง Pro Max
โอ้ แพงโอ้ยสุดยอดเลยว่ะเอ้ย
ไม่เหมือนมือถือใครบางคนหรอก ทั้งเก่า ทั้งถูก
ทั้งเก่าและถูก
แค่จับยังไม่อยากจับเลยสกปรก อย่าไปบูลลี่เกสสิ
เฮ้ยไม่บูลลี่ได้ไงมันเก่าอ่ะมาเลยมาเลยรีบเล่นเกมกันโอ้ก่อนครูมา
มีที่นั่งที่หนึ่งอื่นที่นั่งไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเหม็นอะเหม็นอะไรอะอ๋อ เหม็นกลิ่นสาบคนจนนี่เอง
เหม็นกลิ่นสาบคนจนไปนั่งข้างหน้าเลยแกไปแกไปนั่งนอกห้องเลยได้ไหมเหม็น มือถือก็เก่าอ่าจอจอจอไอไก่นี่ก็ เร็วๆสกินเทพไก่
เวลสามเอ็ดแล้ว ตัวเอง
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนวันนี้เปิดเทอมวันแรกปิดเทอมใครไปเที่ยวไหนมาบ้างไหนบอกครูซิลิซซี่ไปไหนมาคะ
หนูไปเที่ยวอิตาลีมาค่ะ
โอ้โหเลิศมากค่ะลูก
ผมไปญี่ปุ่นนะครับเข้าประเทศมือกักตัวสิบสี่วันกักเสร็จนะครับบินกลับประเทศกักอีกสิบสี่วันครับสุดยอด
อากายล่ะไปไหน
เอาไปบ้านครับ
อยู่แต่บ้านดีแล้วแหละสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเกสล่ะคะ
คุณครูไม่ต้องไปถามมันหรอกมันน่ะจนมันไม่มีตังค์ไปไหนแล้วหรอกไม่ต้องไปถามไม่ต้องถามเสียเวลาสอนเถอะครับสอน
อ่ะอ่ะเอาเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรปิดเทอมเด็กๆทุกคนสนุกคุณครูก็ดีใจนะคะใครจะไปทำอะไรไม่ทำอะไรเนาะก็แล้วแต่แต่คิดว่าปิดเทอมเนี่ยได้พักสมองแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เปิดเทอมแล้วพร้อมที่จะเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผ
โอเค
ม
แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวันเปิดเทอมวันแรกครูก็จะไม่สอนอะไรเยอะ
โอ้
นะคะ
เจ๊ สุดอ๋อโทษโทษโทษ
อ่ะโอเคค่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวใครมีอะไรจะถามคำถามนี่ก็เตรียมตัวจดจดไว้แล้วกันเนาะ
ได้ครับ
นะคะก็ให้เวลาส่วนตัวกันก่อนเดี๋ยวครูขอนั่งทำงานแป๊บนึง อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เรียนเข้าใจกันดีไหม
เข้าใจดีมาก
โอเคโอ้ถ้าวันนี้ไม่เข้าใจนี่แย่แน่ๆเลยเพราะคุณครูเนี่ยให้ความรู้อยู่จิ๋มมดเลยค่ะนิดเดียวเองนะ
มดเป็นยังไงเออ
เล็กมากน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าสงสัยอะไรตรงไหนนะคะสามารถกลับไปเปิดหนังสืออ่านทบทวนได้เนาะเผื่อพรุ่งนี้เราจะได้ต่อเนื้อหากันติดนะคะโอเควันวันนี้เลิกคลาสกันได้แล้วค่ะ
อ่าไปแล้วไปไก
สวัสดีค่ะครู หนูต้องกลับแล้วค่ะ
รีบๆมา
พอดีคุณพ่อส่งคนขับรถมาแล้ว
อ่าโอเคได้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอตัวนะคะ
กายกายกายมานี่สิ
ครับครับครับ
วันนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมเกสดูแบบหงอยหงอยไม่พูดหน้าตาบึ้งตึงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ
กาย
เอ้า เดี๋ยวผมรีบไปเล่นเกมก่อนนะครับ
เอ้ยมานี่มาเล่าให้ครูฟังก่อน จะรู้เรื่องไหม เกสวันนี้ก็แบบ หน้าแบบเป็นตูดอยู่ทั้งวันเลยเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนคนนี้เนี่ย
เหม็นสาบคนจนอีกแล้วอ่ะ อิงแลกที่กับเราได้ไหมอ่ะ ไม่อยากนั่งข้างมันอ่ะ
เธออยากให้ฉันไปนั่งแทนที่เธอเหรอ
ใช่
งั้นฉันก็ต้องนั่งข้างคนจนนะสิฉันไม่เอาหรอกไม่ต้องมายุ่งเลย
กายแลกที่กับเราได้ไหมอ่ะไม่เราไม่อยากนั่งข้างคนจนน่ะ นะ
อืมไม่เป็นไรนะเกดเธอยังมีเราเป็นเพื่อนอยู่ ขอบคุณนะกาย
อ่าวันนี้นะคะเลิกคลาสแล้วค่ะนะอย่าลืมทำกันบ้านกันนะ
สวัสดีค่ะครู
อ่าราชรถมารับแล้วเหรอคะลิซซี่
ใช่ค่ะ ไปอิงไปไปเกมกัน
จ้า กลับบ้านดีๆนะ
ไปอิงไปเล่นเกมกัน
เออมามามาอยากเล่นอยู่พอดี
เดี๋ยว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  ครูมีเรื่องอะไรจะถามพวกเธอ รู้กันบ้างไหมว่าเกรซเขาเป็นอะไรกันอะ
อ๋ออ๋อผมรู้ครับ
อะไรคะ
คือว่าลิซซี่เนี่ยเขาพยายามจะเหยียดเกสอะครับว่าเกสอะจนกว่าผมอะพยายามช่วยเหลือเกสเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นคนช่วยเหลือ เธออะเข้าข้างลิซี่เต็มเต็ม
ใช่ใช่เมื่อกี้ครูเห็นหมดแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องเรียนของเราเนี่ยฮะ
ผมพยายามแล้วจริงๆนะครับครู
พยายามอะไร พยายาม
พยายามแล้ว
แกล้งเกตมากขึ้นใช่ไหม
พยายามแล้วครับจริง
นี่แล้วครูถามหน่อยแล้วมันมีทางเป็นไปได้ไหมให้สองคนเนี้ยเขาสามารถคืนดีกันได้เนี่ย
โอ้โห เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ๆปกติเขาตีกันจะตายครับ
ใช่
อืม
ผมพยายามห้ามแล้ว
แต่ว่าครูว่าครูมีวิธีนะ
ยังไงอะครับครู
มานี่มามา
ทำไมอ่ะทำไมทุกคนต้องมารังเกียจฉันด้วยอ่ะ ฉันก็แค่จนเอง ฉันก็ตั้งใจเรียนมาตลอดนะ
คุณพ่อนี่ สวัสดีค่ะคุณพ่อ หนูกำลังจะเข้าเรียนค่ะ หนูตั้งใจเรียนมากๆเลยค่ะ อะไรนะคะ ถ้าผลการเรียนหนูไม่ดีคุณพ่อจะยึดโทรศัพท์หนูเลยเหรอคะ ได้ค่ะ หนูตั้งใจเรียนค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ คุณพ่อหนูต้องเข้าเรียนแล้ว ทำไงดีเนี่ย ถ้าเราสอบไม่ดี คุณพ่อต้องยึดโทรศัพท์เราแน่ๆเลย
อ่าเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จบแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีการสอบเก็บคะแนนกันซึ่ง คะแนนที่ผ่านๆมาใครทำได้ไม่ดีน่าจะรู้ตัวกันแล้วเนาะถ้าคราวหน้า สอบได้ไม่ดีอีกคุณครูจะต้องรายงานผลคะแนนไปให้คุณพ่อคุณแม่ทราบนะคะ อ่ะวันนี้เลิกคลาสได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กาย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 อะไรเธอได้คะแนนดีอ่ะช่วยติวให้เราหน่อยได้ไหม
ไกมาเร็วเร็วเล่นเกมแล้วเร็วมา
ไม่ได้อะพอดีนัดกับอินไว้วันนี้
มาเร็วเร็วมา
<laughs> สองคนนี้เล่นแต่เกมหนังสือหนังหาอ่านกันด้วย
ผมเรียนดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงผมหรอกครู
เกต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 คือเรามีเรื่องจะให้เธอช่วยหน่อยอ่ะคือเธอช่วยติวให้เราได้ไหมอ่ะเธอจะเอาเท่าไหร่ก็ได้อ่ะฉันให้เธอให้ได้หมดเลยอ่ะ
นี่ขอร้องคนอื่นเขาขออย่างนี้เหรอ
คือเราไม่อยากโดนยึดโทรศัพท์อ่ะพ่อเราบอกว่าถ้าเราสอบไม่ดีพ่อเราจะยึดโทรศัพท์อ่ะนะช่วยเราหน่อยนะ
เหม็นสาบคนรวยแต่ว่าเออติวก็ติวงั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราติวให้แล้วกันนะ
จริงนะ ขอบคุณนะเกด
อืมงั้นเรากลับบ้านก่อนนะ
บ๊ายบาย รอดแล้วเรา
สอบเสร็จแล้วทำอะไรดีวะไก่
เล่นเกม
ไป
ตีมันโดน เกดขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยเราอ่ะไม่งั้นเราต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
อืมโอเคโอเคไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณมากนะ
แหมแหมมาสวีทวิดวิวอะไรกันแถวนี้ฮะไม่เกลียดกันแล้วเหรอ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้วค่ะ
อืมนี่จำเอาไว้คนเราไม่ว่าจะมีฐานะรวยหรือยากจนหรือจะเรียนเก่งหรือเรียนไม่เก่งทั้งหมดเนี่ยต่างเป็นเพื่อนกันได้เข้าใจไหมคะแค่เราอย่ารู้สึกว่าแบบว่าดูถูกเหยียดหยามกันก็พออืมอ่ะไหนๆนะคะวันนี้เนี่ยเด็กๆทั้งสองคนจริงๆสี่คนสิเนาะสอบผ่านไม่สอบตกนะคะวันนี้คุณครูจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงไอติมเองแต่ว่าสองคนนั้นหายไปไหนแล้วกายกับอินอะ
หนีไปเล่นเกมแล้วค่ะ
อ่ะงั้นช่างเขาเถอะป่ะเราไปกินไอติมกันดีกว่าค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย